ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ พามาเที่ยวลอนดอนค่ะ เนี่ยค่ะ พระวิหารเซนต์พอล สิเป็นพระวิหารที่เก่าแก่ เป็นอันดับสองของประเทศอังกฤษนะคะ สร้างขึ้นในปี อ่านหนังสือในปี ค.ศ. 604 ค่ะ จักปีที่ผ่านมาแล้ว เกือบ 2,000 ปี กะถูกไฟไหม้ แล้วกะมาบูรณะใหม่เมื่อปี 1697 จำบ่ผิดเด้นี่ เนี่ยค่ะ ถ้าสิให้งามก็สู้พระวิหารของประเทศอิตาลีบ่ได้ค่ะ โอ้ อันนั้นข้างในงามแท้ งามแท้ของประเทศอิตาลีเนี่ย อู้ งามคัก ข้างในนี่ โอ้ แต่อันนี้เขาห้ามถ่ายรูป ใหญ่อยู่ข้างในแต่ห้ามถ่ายรูปค่ะ บ่คือกันกับของประเทศอิตาลี โอ้ มื้อนี้น้ำขึ้น อันนี้เป็นแม่น้ำเทมส์นะคะ อันนั้นก็สิเป็นชาร์ตบิลดิ้ง โอ้ เห็นอยู่ไกลๆ เห็นบ่ค่ะ Tower Bridge ที่เฮามามื้อก่อนนั่นนะคะ Tower Bridge เห็นบ่คะ เอ้า มันก็อยู่บ่ไกลกันปานใดตัวนี้แหม อ๋อ ที่ว่ามื้อนั้น มื้อที่มา Tower Bridge คิดว่าสิมาข้ามสะพานตรงนี้ โอ้ อ๋อ ฮู้แล้ว บัดนี้ฮู้แล้ว จำได้แล้วค่ะ จำได้แล้ว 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 เนี่ยค่ะ อ้าว วันนี้น้ำขึ้น เดี๋ยวสิพาย่างข้ามไปฝั่งพุ้นเด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นสะพาน สะพานหยังเนาะเนี่ย เคยเห็นที่หนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มาถ่ายเนี่ยค่ะ สะพานนี้ มิลเลเนียม อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ มิลเลเนียม ประมาณนี้ล่ะค่ะ สะพานนี้ เดี๋ยวสิพาย่างข้ามไปทางนั้น พาย่างไปพุ้น ตรงนั้นสถานีรถไฟ ย่างหาห้องน้ำไสเนาะ ห้องน้ำนี่นะ เยี่ยวแตก เยี่ยวแตกนะ มันสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ อันนี้มันอิหยังเนาะนี่เนาะ เป็นหยังเนาะนี่เนาะ ยื่นออกมาในน้ำนี่นะ เดี๋ยวไปย่างหาห้องน้ำกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้า อุปสรรคของเรา อุปสรรคในการมาลอนดอนก็คือห้องน้ำนี่แหละค่ะ โอ้ย อันนั้นหลาย หาห้องน้ำยากหลาย หายากหลายค่ะ ต้องเข้ามาใน station โชคดี station นี่มันมีห้องน้ำ บ่ซั้นตายแท้ๆ ตายคักๆ ค่ะ นี่แหละ station station เนี่ยค่ะ อันนี้ออกจากห้องน้ำแล้ว อยู่หน้าห้องน้ำค่ะตอนนี้ อู้ ย่างมาตั้งไกล เห็นลอนดอนอายอยู่ไกลๆ พุ้นค่ะ นี่ station นี่ station นี่ที่มาเข้าห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำสิอยู่ในพุ้น เดี๋ยวสิพาย่างตามถนนไปฝั่งนั้น ลอนดอนอาย เห็นลอนดอนอายแล้ว ลอนดอนอายฝั่งนั้นค่ะ ลอนดอนอายกับบิ๊กเบนสิอยู่ฝั่งทางพุ้น สิย่างไปอีกไกลเติบค่ะ บ่ได้ดอกมื้อนี้ ย้านหลงค่ะ ย่างมันต้องย่างไกลเติบอยู่ เดี๋ยวมื้อลุนค่อยมาใหม่ เดี๋ยวมื้อลุนค่อยสิพาย่างไปทางพุ้น พุ้นค่ะ เห็นบ่ ลอนดอนอายกับบิ๊กเบน บิ๊กเบนเขาก็ซ่อมบ่ทันแล้วค่ะ คงยังอีกบ่โดนดอกสิแล้ว นั่นแหละค่ะ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อ อู้ อยากพาไปเบิ่งอยู่บิ๊กเบนก็ได้ อยากพาย่างไปทางพุ้นอยู่ อู้ แต่ย่างไกลค่ะ ย่างไกล นั่งรถเมล์กะ จักสินั่งสายใด นั่งบ่เป็น หลายโพดรถเมล์แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้น มื้อนี้แม่น้ำเทมส์ขึ้นตัวนี้ ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ โอ้ อากาศดีฮ้ายมื้อนี้แหละ ฮ้อนก็บ่ฮ้อน อันนี้สิเป็นสิงโตพ่นไฟค่ะ รูปปั้นสิงโตพ่นไฟ สิมีตลอดทางอะค่ะ รูปสิงโต สิงโตพ่นไฟ อันนี้ก็ย่างกลับค่ะ ย่างกลับไปเรื่อยๆ ย่างมาทางนี้ อีกไกลอยู่ค่ะ อีกไกลจากหม่องที่เฮาขึ้นรถ เอ้ย ขึ้นรถไฟอยู่ ไกลอยู่ น้ำเทมส์ไหลตาดตาดอยู่ ช่วงน้ำขึ้นค่ะ โอ้ เสียงรถแล่น เป็นเรือพาเที่ยวเมืองลอนดอนค่ะ ล่องแม่น้ำเทมส์ แม่น้ำเทมส์ บ่รู้ว่าเสียเงินคนละเท่าไหร่ แต่มื้อนี้คนก็หลายอยู่เด้ล่ะ ว่านคนสิบ่มี หลายอยู่มื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศดีมากวันนี้ บรรยากาศดีหลายค่ะ ลมเย็นสบาย โอ้ย แบตสิหมดแล้วค่ะนี่ ถ่ายจนแบตสิหมด เห็นทาวเวอร์บริดจ์ป่ะคะ ทาวเวอร์บริดจ์อยู่ไกลๆ พู้น มันก็อยู่บ่ไกลกันเนาะค่ะ แต่ถ้าย่างก็ไกลกันเติบอยู่ พอย่างเล่นอยู่ค่ะ พอย่างเล่นอยู่ ถ้าอากาศแบบนี้พอย่างเล่นอยู่ เนี่ยค่ะ มหาวิหารเซนต์พอล ก็สิเป็นอีกจุดหนึ่งของเมืองลอนดอนนะคะ ที่คนมักมาเที่ยวกัน แล้วก็สะพานอันนี้ก็สิเป็นสะพานมิเลนเนียม ออกเสียงบ่ถูกค่ะ เป็นสะพานที่เคยอยู่ในฉากหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกตอนก็สิเห็นสะพานนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ งาม มื้อนี้อากาศดีพร้อม ภาพออกมาก็เลยงามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอะค่ะ ที่คนมาชอบถ่ายรูปกัน มันก็สิเห็นสะพานนำอะค่ะ เนี่ยค่ะ สวย นี่จิตรกรเขาก็สิมายืนวาดภาพอะค่ะ วาดภาพพระวิหาร ฝั่งทางนี้คนสิหลายค่ะ บ่รู้ว่ารูปปั้นอีหยัง ย่างมาพ้อก็เลยถ่ายค่ะ ค่ะ จั่งใดกะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มักจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ